สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องน้องสาวหล่าเนาะ ดีใจแฮงพี่น้องมื้อนี้ ดีใจแฮง ฝนตกมาแล้ว แต่จักสิแฮงส่ำเฮาดีใจหรือบ่เนาะ แต่ว่าตกมาแล้วบัดนี้พี่น้อง หลังจากลุ้นมาหลายมื้อหลายวัน วานนี้ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้แหละมันตกนะ บ่แม่นฝนประมาณนี้เด้ เวลาประมาณนี้ตก แต่ว่าเฮาอยู่บ้านตอนนั้น เฮาบ่ฮู้ว่าอยู่พี้แฮงหรือบ่ แต่มื้อนี้คันตกส่ำนี้นะ คันเหิงนะถือว่าได้ดำนา แฮงเติบทั้งฝนทั้งลม โตมาแล้วพี่น้อง โอ้ มืดอึกคืออยู่ทางนาทางบ้านห้วยปัง ทางบ้านคือขาวจนพูนอยู่ แม่นมันตกแต่ในหั่นบ่นะพี่น้อง ขาวแต่หม่องเดียว ทางพู้นคือบ้านนาหว้าเนาะ ไปทางพู้นบ้านนาหว้า น่าสิแฮงอยู่ ฝนมาทางพู้น ฝนมาทางบ้านนาหว้า บ้านเขยหล่าพู้น เฮารอมาตั้งดนละ มาสักทีเนาะ ขอให้เหิงแล้วก็ให้แฮงเด้ ย่านแต่ลมนี่แหละตัดมัน แต่มันบ่อยากตกฝนก็คันลมตัด อันนี้ก็ลมกูกๆอยู่ ย่านแต่พอแต่ดินลายเนาะ ต้องรอเบิ่งว่ามันสิเอาจนน้ำล้นไฮ่ล้นคันหรือบ่ เฮาต้องถ่าเบิ่ง แต่ลมแฮง ย่านแต่มันพัดขี้เมฆไปหมดนั่นแหล้ว
บ้านเจ้าตกแฮง
หยัง
บ้านเจ้า ไปเนาะ
สงสัยย่านแฮงอยู่
ทางนั้นน่ะแฮงเนาะ
มันมาทางพู้นเนาะ มันมาทางบ้าน
บ้านนี่ก็สิแฮง
เออ มาทางบ้านห้วยปังกับบ้านเขยหล่า ข้อยว่าในบ้านนาโมงนี่ก็แฮง เบิ่งในเลี้ยวไปน่าจะบ่เห็นหยัง
หน้าเขตหน้าอีพ่อ
อยู่ทางพู้นนะ
ขัวผ้าขวดบ้านนาแฮง
ทางนาบ่าวไก่นะ ทางนาพ่อ ไปเฮ็ดนาอยู่พู้นจะเป็นหยังซะ อ้าว ไป โอ้ย ลมแฮงอีหลีพี่น้อง จักสิได้ยินเสียงหรือบ่ โอ้ย เย็นสบายขนาด แต่ตอนนี้ตกมานี่ยังบ่ได้มีประโยชน์เด้นี่ ดินยังบ่เปียกอยู่ <laughs> ดินยังขาวอยู่ แต่เลี้ยวไปทางบ้านนะ โอ้ เป็นตาแฮงอีหลี คือมืดตื้อๆนะ เลี้ยวไปทางนั้นนะ เป็นตาแฮงอีหลี โอ้ย น้อง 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 ใส่เบิ่งทางนาเฮาดู โอ้ ทางนาเฮาก็แฮงเด้อ โต คันบ่ได้ยินเสียงก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง พายุอีริเดนมันสิปลิวอีก พายุอีริเดน
ไปแล้ว
ข้อยนี่นะมันสิกระเด็น ยืนนี่พี่น้อง
เดี๋ยวจะพักเลยนี่
เดี๋ยว พี่น้อง ของจริงของจริงนี่ แฮงเป็นแฮง ลมก็แฮงนะพี่น้อง ฝนก็แฮงลมก็แฮง อ๋อสังเกตต้นไม้ อ๋อแฮงอีหลีพี่น้อง หลังจากเฮา ถามมาตั้งเฮิงเนาะมื้อนี้ของจริงแฮงเป็นแฮง แฮงอีหลีหรอโอ้ย งานนี้ได้ดำนาแน่นอนมื้ออื่นนี่นะ ป๊าดเปียกหมดแล้วเฮือน ทางนอกนี่เปียกหมดเลย อุ้ย บ่มีหม่องเหยียบแล้วเด้อ แป๊บเดียวน้ำเริ่มไหลทางเลย ของแท้พี่น้องของแท้ต้องขอบใจเนาะเทวดาเพิ่นเห็นใจ ข้าวเฮาสิตายเลย มื้อนี้เพิ่นมาตกให้ ต้องขอบใจหลายๆ คันบ่มีลมนะนี่นะคือคันมีแต่ฝนนะ โอ้ทางหน้าเฮานะขาวจนพูนอยู่ นี่แหละสิ่งที่ ชาวบ้าน ชาวสวน คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเฮาต้องการเนาะ ก็คือฝนพี่น้อง บ่แม่นว่าฝนก็บ่แม่นว่าตกเป็นเดือนจั่งเซาเดะ ก็ประมาณตกประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เซาเนาะบ่แม่นว่าตกเอาจนว่าเป็นเดือนข้าวเฮาก็สิตายเก่าแล้ว น้ำเหยียบ แต่ตอนนี้นะข้าวเฮาสิฟื้นแล้ว ฝนแฮง
ทางล่างกะซีนะค่ะนี่
สงสัยสิได้ลกกล้าแล้วมื้ออื่น ลกกล้าดำนาให้มันแล้ว ยังเหลืออีกท่งหนึ่ง
เอาออกไว้ก่อน
พี่น้องเพิ่นถามว่าเฮือนไผเฮือนหลังปูนนี่ ก็เฮือนคนแถวบ้านนี่แหละพี่น้อง เขา <laughs> สิว่าจั่งใด เฮือนญาติพี่น้องก็แถวบ้านนี่แหละ อ้าวมีคำสั่งอีก ให้ถ่ายไปทางนี้ว่าซั่น ทางนี้นะมีไผ
ป้าเจ้าตรงน่ะ
โอ้โห <laughs> บ่เอาส่ำนี้แหละ <laughs> ยังสิให้ถ่ายอยู่ป้าเลาสิอาบน้ำ
แต่ว่าร่างกะซีนะแห้งนี่
เริ่มเซาเลย โอ้ย ตกมาบ่พอฮอดเท่าใด แต่ว่าน้ำน่ะหลายอยู่ มันเริ่มไหลทางเลย แต่ว่าคือเซาเร็วแท้ ออกไปแข่งดูสมอยากให้มันตกดู
โอ้ยแข่ง
เอ้าแข่ง
น้ำหัวมันเจ้า
แข่งให้มันเปียกเลย
ไปเดี๋ยวมันตากมาได้ คือมันตากมาได้ คือเสื้อผ้าเปียกเบิด
เสื้อผ้าอยู่ไส เย็น
แก
คันตกมาแต่นี่ประมาณจัก 2 ชั่วโมงนะ
ล้นไฮ่ล้นคัน
ล้นไฮ่ล้นคัน แต่คันจักหน่อยละยานะก็พอแต่เลี้ยงข้าวผู้เฮาดำ พอแต่เลี้ยงกล้า บ่ถึงว่าสิได้ดำนา พอแต่เลี้ยงให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่ก็ดี ดีหลายเนาะ ถึงตกมาส่ำใดก็ขอให้ตก
เพราะส่ำนี้มันก็ยังไคอยู่ ข้าวโตเฮาดำมันสิบ่ตาย
แฮงกว่าวานนี้ได๋นี่
เนาะ น้อยหนึ่งมันก็มีแฮง น้ำฝนน่ะ
บ่ ฝนนี่ก็แฮงกว่าวานนี้
เออ มันแฮงโพด
มันสิเพิ่มขึ้นเรื่อย
ๆ เพราะว่ามันส่ำกันแหละ แต่มื้อวานนี้มันฝน
มันแห้งโพดบ่
มันแห้งโพด มันก็เลยแห้งไว
ต้องถามป้า ป้าเลาอยู่ ข้อยว่าต้องกว่าอยู่แล้ว
อันนี้ว่ามันชุ่มแล้วตกมาพอดี น้ำก็เลยไหล ดินไหลหญ้าจังซี่ เชื่อข้อยโลด
เชื่อเจ้าแล้วบ่
เจ้าอยู่ไสฝนตกวาน
อยู่ทาง
ฮะ
อยู่ทาง
เจ้าบ่ได้อยู่เฮือนติ
บ่แล้ว ข้อยอยู่กับนาแล้วก็
เมียบ่อยู่ลอยพี่น้องเอ้ย
อ้าว มันก็ธรรมดาแหละเนาะพี่น้อง เมียไปผัวก็ไป แฟร์
ๆ อีหลีติ
อีหลี โอ้ รถฮุนไดเขามาล้างรถบ่ โอ้ย ผู้อยู่นอกติเนาะ เปียก รถไผ
จักแล้ว
สิมาคลอดลูกไววา ฝนตกก็สิไปคลอดลูก
เอ้า มันสิต่อกับไผเนาะ
เจ้าเฮ็ดหยัง ข้อยถามแหน่เดี๋ยวนี้
กวดน้ำ
โอ้ กวดน้ำก็เฮ็ดดีๆ นี่ติ
ไปอาบน้ำนำแม่ของเพิ่นเด้
ไปโลดแหละ
มันไกลปานใด
หยัง
ป้าจะ
โอ้ย ไผสิไปถ่าย
เออ ใกล้ๆ อยู่ก็กัน
ป้าเลาอาบน้ำ ไปไส เลาไปเฮ็ดหยัง เปียกน้ำ พอเล่นนำป้าอยู่เลยข้อยว่า โอ้ย เจ้านี่ลงไปนี่ ไปอาบน้ำ ไป เอ้า
ถ่ายได้เนาะ ถ้าฝนตก ถ้ามาเดินมันดัง ถ่ายบ่ได้
โอ้ย เจ้าก็เว้าดังๆ เลย
แล้วก็เคยอยู่แน่นอน เห็นเขาถ่าย ถ่ายเนี่ย
ถ่ายโลด เฮ็ดหยัง
ยะ น้ำฝนนี่เย็นเด้อ ถึงหน่อยหนึ่งก็มีแฮง คือกันกับมัน
เดี๋ยวมาดู
ฝนถืกข้าวหั้นแหละ ถืกหน่อยหนึ่งก็มีแฮง
พี่มาอยู่ทางพี้
มันมืดบ่ ถ่ายคนละส่งบ่ ค่อยอยู่ทางนี้เด้อ เด้อ
ฮัลโหล
แฮงก็แฮงมาแฮงมา
เออคือบัดนี้เนาะ
เบิ่งทางนี้เขาสิ
น้ำสิเข้ากล้องโทรศัพท์
บ่เข้าดอก น้ำอะไรหยาพี่น้องเอ้ย
โอ้ถือว่าของแท้แล้วนี่ คันตกเฮิงๆเป็นชั่วโมง
เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย
เคียงกัน
ดีใจบ่ฝนตก
ดีใจมันเป็นเฮาสิได้ดำนา
ขอยละว่าปานใด
เอาพี่จ๋า
ข้านดำนะ
เอา พวกขาต้น
หัก ดีใจติมันตกลงมาใส่ข้าวเฮา
ผู้ดำแล้ว
ผู้ดีผู้ดำเนี่ย
แสดงว่าตรงนี้ปีนี้เฮาบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดยำปลาอยู่
ป้าผูกงัวผูกควายบ่มีหม่องผูกงัวผูกควาย คันป้าผูกห่างกันหน้าเลย
ป่านแทนพาหน้าใหม่บ่
เออขาด งัวควายเหยียบ อ่อนก็อ่อน
ตอนนั้นลมมาแฮงอันนี้เจ้าเห็นอยู่
เห็น นะ เต้าเลยพี่น้องเอ้ยบ่พอสิได้ดำนาดอกอันนั้นนี่ พอแต่ เลี้ยงก้ากับ ข้าวผู้เฮาดำลงไปเนาะ ต้องพังเบิ่งอีกมื้อแลงว่ามันสิมาบ่ แต่ตอนนี้น่ะ หมดแล้วตกพอ ก็ถือว่าดี ตกส่ำนี้ก็ถือว่าดี ถือว่าแฮงเติบอยู่น้ำก็จน อั่งอยู่หม้องอันนี้นี่ จนมีน้ำมาอั่งอยู่ น้ำฝนนี่มันดีกว่าน้ำเราจูบเลยน้ำฝนนี่กล้าข้าวเรามันสิเขียวขึ้น มันสิงามขึ้นเนาะ เฮ็ดให้หญ้าฟื้นพร้อมงัวควายก็สิมีหญ้ากิน แต่กี้รถหญ้าก็เริ่มตายเริ่มเหี่ยวเริ่มอิหยังโอ้ย บัดนี้หญ้าก็ฟื้น งัวควายก็มีหญ้ากิน เห็ดฮ้อนก็จักว่าสิออกก็บ่จักบัดนี้ถือว่าแฮงเติบเด้อฝนนี่ เห็ดปุไปหาเห็ดปวกแล้วมื้ออื่น สงสัยเห็ดปวกสิออกเนาะเห็ดละโงกหมู่นะ ถือว่าเปียกแล้วนี่ เปียกชุ่มเติบอยู่ถือว่าโอเคอยู่ฝนนี่ แต่ว่ามันบ่เฮิงนี่ มาแป๊บเดียว คันประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ฮ้อยน้ำล้นไร่ล้นคัน ฟ้าก็ฮ้องตึมๆอยู่ แต่เริ่มจะแจ้งแล้ว เริ่มมี เหมือนฟ้าออกมาแล้ว ทางไฮ่นาเฮามีน้ำหลายส่ำใดเด้เนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันมีน้ำหลายส่ำใด เฮาบ่ได้ย่างลงไป แต่มันก็สิหลายเติบอยู่เว้ย เดี๋ยวมาทางนี้ก็น้ำเต็มอยู่ ฟ้าฮ้องมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้อง ฟ้าฮ้องมาแล้วเฮาก็สิได้ปิดเครื่อง ถ้าไผเบิ่งจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดหมากกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคน อยู่นำกันไปดนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย สบายดี